ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้า1เคสนะอันนี้จะเป็นรถขายนะ รถขายจะเป็นทาทาซูเปอร์เอทตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มสายเครื่อง 1.4 นะฮะเทอร์โบแปรผัน พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะอันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะ มาดู รายละเอียดโดยรวมนะก็คือ body ค่อนข้างจะโอเคนะ สวยๆนะไม่มีบุบนะคือตามสภาพเลยยางก็โอเคนะฝาครอบลงครอบล้อ ดูกระบะ พื้นไม่มีผุนะครับ ยางอะไร สวยๆนะ อันนี้รถจะเป็นรถป้ายแดงนะรถมือเดียว ป้ายแดงเลย เจ้าของออกป้ายแดงมามือเดียวยัง เพิ่งจะปล่อยขายนะ ติดเครื่องดูกัน สภาพโดยรวมภายในนะก็คือประมาณนี้เลย สวย ติดเครื่องดู เครื่องติดง่ายนะครับ แอร์เย็น รถคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 กิโลพอดี 100,000 กิโลพอดีนะ100,000 กิโลพอดี เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูนะว่ารถ วิ่งได้ปกติไหมนะครับ ทดสอบวิ่ง test ให้ดูนะว่ารถ พร้อมใช้หรือไม่นะครับ ดูวิ่งได้เป็นร้อยนะครับ โอ้รถวิ่งดีเลย ความร้อนโอเคนะปกตินะอยู่ที่ประมาณ2 ขีดนะ อยู่ประมาณนี้นะครึ่งของครึ่งนะ อันนี้ซัดยาวๆเลยวิ่งมาประมาณ20 โลแล้วนะ หลังจากทดสอบวิ่งเทสแล้วนะก็คือตาม นี้เลยนะ ตัวนี้รถปี 2011 นะ พร้อมใช้นะอันนี้เราจะเปิดราคาอยู่ที่ 90,000 บาทนะ 90,000 บาทถ้วนนะตามสภาพนะบอก ตามสภาพนะอันนี้ขอบอกนะฮะก็คือรถมือสองตามสภาพ 90,000 บาท ท่านใดกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะตัวนี้นะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียว
Audio Jungle.
นะจ๊ะ